ที่สัญญากันไว้ครับ วันนี้เรามาดูเคล็ดลับวิธีทำให้หน้าเราเด็กหรือว่าหน้าอ่อนกว่าวัย เพราะว่าเป็นหัวข้อที่ผมติดคุณผู้ชมมานานหลายเดือนแล้วนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการจะหน้าเด็กหรือหน้าแก่เนี่ยจริงๆมันไม่ได้สำคัญมากนะครับ เพราะอย่างที่ผมเชื่อมั่นเสมอว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แล้วก็อยู่ที่คุณธรรมกับจริยธรรมในใจเรานะฮะ แต่ว่าในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ารูปร่างภายนอกเนี่ยมันก็มีผลกับหลายๆอย่างนะฮะทั้งหน้าที่การงานบทบาทในสังคมอะไรต่างๆเนี่ยการสร้างโอกาสให้ตัวเอง เพราะฉะนั้น เราตัดความโลกสวยออกไปก่อนสำหรับคนที่อยากหน้าเด็กอยากหน้าอ่อนกว่าวัยมาลองฟังกันครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ไปกันเลย ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งฮะที่ทำให้ผมอยากเอามาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆให้กับคุณผู้ชม เพราะว่าตอนที่ผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ย เมื่อนานมาแล้วตอนที่เราเรียนจบแพทย์เนี่ยเราก็จะอายุ24ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยมีคนทักว่าผมเนี่ยหน้าเหมือนคนอายุประมาณ36นั่นคือตอนจบใหม่ๆเลยนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยที่จบมานานแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเชื่อว่าหน้าผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ดูเหมือน36ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแปลว่า ถ้าเราหน้าแก่เนี่ยเราสามารถทำให้มันหน้าเด็กลงได้ แต่ว่า ถ้าเราหน้าเด็กอยู่แล้วการรักษาให้หน้าเด็กไปนานๆเนี่ยมันจะยิ่งง่ายกว่าครับเอาละฮะเรามาดูว่าเคล็ดลับที่ทำให้คนเราหน้าเด็กเนี่ยหรือว่าการชะลอความแก่เนี่ย การชะลอวัยเนี่ย มีปัจจัยอะไรบ้างผมแบ่งง่ายๆเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มภายนอกกับกลุ่มภายในร่างกายเรานะครับเราเริ่มกันง่ายๆที่ปัจจัยภายนอกก่อนมีอะไรบ้างปัจจัยภายนอกที่สำคัญ1อันก็คือ แสง UV ครับแสงแดดแสง UV ทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดกระบวนการที่เรียกว่า aging นะครับ aging ก็คือการแก่ของผิวนะครับมีตั้งแต่เหี่ยว เป็นรอยจุดด่างดำคือต้องบอกก่อนว่าคนเรามักเน้นว่าผิวเต่งตึงผิวขาวแต่จริงๆตัวที่ทำให้เราดูแก่เนี่ย คือการเป็นรอยนะครับจุดด่างดำ เราไม่จำเป็นต้องขาวมากแต่ถ้าผิวเราสม่ำเสมอเนี่ยเราจะดูเด็กกลับกันถ้าเราขาวแต่มีจุดมีรอยอะไรเนี่ย ก็จะทำให้ดูแก่นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันง่ายๆนะครับก็คือ หลีกเลี่ยงแสงแดด หรือว่าถ้าเราต้องออกไปเนี่ยก็ทาครีมกันแดดฮะ พกร่ม
ไปไหนไม่ต้องอายใครครับ
พยายามเดินในร่ม อย่าไปตากแดดมาก การตากแดดเป็นประจำเนี่ยจะทำให้ผิวเรา แก่เร็ว อันที่สองนะครับ หลายคนไม่รู้ หลายคนไปเน้นแต่แสงแดด ตัวที่สองเนี่ยคือลม การที่หน้าเราโดนลมบ่อยๆ ผิวเราโดนลมบ่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้ผิวหนังกร้านครับ แข็งแกร่ง มันเหมือนผิวเราสร้างความหนาขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ สภาวะแวดล้อมนะครับ ผมมีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่ง คือแกเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาก ขี่มอเตอร์ไซค์โดนลมโดนแดดอะไรตลอดเวลา คิดว่าเขาเนี่ยอายุประมาณ 30 กลางๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเล่นบาสด้วยกันเนี่ยเขาแข็งแรงมากเลย กระโดดสูงวิ่งเร็ว ผมก็เลยลองถามเขาเล่นๆว่า เฮ้ย แคม แคมเมรอน แคมเมรอน ชื่อเต็มชื่อแคมเมรอน แต่ว่าเรียกกันสั้นๆว่าแคม แคมนี่ก็ตัวใหญ่นะครับ ในทีมเราก็จะเรียกแคมใหญ่ เฮ้ย แคมใหญ่ นายอายุเท่าไหร่ เขาตอบผมว่าเขาอายุ 26 แม่เจ้า นี่แหละฮะ การไม่ปกป้องผิวจากแสงแดดและสายลมเนี่ยนะฮะ ทำให้ ดูหน้าแก่มาก ต่อไปปัจจัยภายนอกมีอะไรอีก เหล้าบุหรี่นะครับ เหล้ากับบุหรี่เนี่ย มันทำลายสุขภาพเราจาก ภายในก็ว่าได้ แต่ว่าผมจัดอยู่ในหมวดหมู่ภายนอก เพราะเรารับมาจากข้างนอกใช่ไหมฮะ บุหรี่เนี่ยตัวดีเลย บุหรี่เนี่ยทำให้ ร่างกายเราเนี่ยใช้ antioxidant เยอะมาก วิตามินซี วิตามิน E วิตามิน B ต่างๆ ที่ช่วยให้เราไม่แก่เนี่ยนะครับ บุหรี่เนี่ยทำให้มันถูกใช้ไปเยอะมากเลยนะฮะ ทำให้ไม่เหลือสำหรับการรักษาความอ่อนเยาว์ของร่างกายเรา เพราะฉะนั้นคนที่สูบบุหรี่เนี่ยผิวหน้าอะไร จะดูแก่กว่าวัยนะฮะ เพราะฉะนั้นเหล้าบุหรี่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงด้วย ข้อต่อมานะฮะ การแต่งหน้า จำได้ไหมมันเคยมีข่าวเรื่องสาวเกาหลีที่แต่งหน้าแล้วไม่ลบหน้าเลยอะครับ พอขูดออกมาเนี่ย อายุ 20 ต้นๆแท้ๆ แต่ผิวหนังเหมือนคนอายุ 40 หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่โต การแต่งหน้าเนี่ย เหมือนเราเอาอะไรมาโบกทับผิวหน้าเนี่ยฮะ ทำให้มันไม่ได้รับออกซิเจน ไม่ได้รับความชุ่มชื้น เลยเนี่ยฮะ เหมือนการไปปิดมันเนี่ย ผิวเราก็จะแก่เร็วมาก เพราะฉะนั้นสาวๆที่ไปเที่ยวนะฮะ กลับมาที่ห้องเนี่ย ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนอย่าหลับ อย่าหลับไปเลย ขอให้เช็ดล้างเครื่องสำอางออกก่อน เพราะว่าถ้านอนไปเลยเนี่ย ครั้งเดียวเนี่ยอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าทำบ่อยๆ หน้าแก่ครับ ผิวแก่มาก ถ้าคุณกลับกับคู่เดท แล้วคุณกลัวเขาจะจำหน้าไม่ได้ <laughs> ตอนตื่นขึ้นมา ก็ ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องคบกันที่จิตใจฮะเพราะฉะนั้น รักษาความหน้าเด็กไว้ เช็ดไปเลยฮะ อย่านอนทั้งเครื่องสำอางนะครับทำให้หน้าแก่เร็วมาก ตอนนี้เรามาดูกลุ่มที่2ครับกลุ่มปัจจัยภายในหมายถึงการหน้าเด็กเนี่ยเราสามารถสร้างจากสุขภาพเราเองสร้างมาจากข้างในได้นะฮะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ฮะเบสิกสุดๆอย่านอนดึกครับเพราะว่าตอนนอนเนี่ยร่างกายเราต้องการ เขาเรียกว่าอะไรซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนที่สึกหรอเนี่ยไม่ใช่แค่นิวเคลียสอะไรของตับไตไส้พุงหัวใจแต่ว่าผิวหนังเราด้วยผิวหนังเราก็ต้องซ่อมแซมด้วยนะฮะผมว่าสังคมเราได้เดินทางมาถึงจุดที่การนอน เช้าเนี่ยการนอนหัวค่ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆทั้งงานเยอะทั้งโซเชียลอะไรอยากจะคุยกับเพื่อนอยากจะคุยกับแฟนบางทีนอนดึกนะฮะ หลายคนคิดว่านอน ตีสองตื่น7 โมงอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรแต่ว่าจริงๆเป็นนะฮะเพราะว่า circadian rhythm หรือว่านาฬิกาชีวิตเนี่ยคือใน24ชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราไม่ได้ทำงานเท่ากันฮะร่างกายเราไม่ได้หลั่งสารประเภทเดียวกันสม่ำเสมอทั้งวันการนอนเนี่ยจริงๆร่างกายเราออกแบบมาว่า 4-5 ทุ่มเนี่ยต้องนอนแล้ว เพราะฉะนั้นการซ่อมแซมอะไรฮอร์โมนอะไรต่างๆที่มันหลั่งมาช่วง4 ทุ่มถึงตีสองเนี่ยคุณก็จะเสียไป ทางที่ดีเนี่ยผมว่าอย่านอนเกินเที่ยงคืนอย่านอนเกินตีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะปัจจัยภายในร่างกายเราข้อต่อมานี่ก็เบสิกมากๆเหมือนกันนะฮะก็คืออย่าเครียดฮะความเครียดเนี่ย มันทำลายสุขภาพมาจากข้างในเลยนะฮะคนที่เครียดเนี่ยมันเกิด free radical หรือว่าสาร อนุมูลอิสระเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากนะฮะ ซึ่งพวกเนี้ยจะทำลายร่างกายเราระดับเซลล์ รวมๆแล้วนอกจากสุขภาพเราจะทรุดโทรมแล้วหน้าเรายิ่งแก่ด้วยนะฮะต่อไปนะฮะอีกข้อหนึ่งที่เป็นเบสิกมากๆก็คือกินให้ดีครับกินผักผลไม้กินอาหารให้ครบหมู่เพราะว่า ร่างกายเราต้องใช้สารอาหารในการเสริมสร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอรวมทั้งผิวหนังเราด้วยนะฮะ ข้อนี้ก็เบสิกอีกเช่นกัน อีกข้อหนึ่งครับ ที่รวมอยู่ในการกินให้ดีเนี่ยก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอครับ วันละ8แก้วใช่ไหมเขาบอกแต่กินเกินกว่านั้นก็ได้ฮะกินวันละ10แก้วอะไรก็ได้เพราะว่าน้ำเนี่ยมันใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกายเราอยู่แล้วแล้วก็ผิวหนังเราเนี่ยก็จะต้องได้รับความชุ่มชื้นนะฮะซึ่งถ้าน้ำเราไม่ได้รับเพียงพอเนี่ยมันก็ย่อมกระทบไปต่อผิวหนังเราด้วยแน่นอนอยู่แล้ว ต่อไปครับปัจจัยภายในร่างกายที่สำคัญมากๆมากๆข้อหนึ่งก็คือการออกกำลังกายเป็นประจำฮะออกกำลังกายในที่นี้ก็คือ 40 นาทีขึ้นไป อาทิตย์หนึ่งเนี่ยขอให้ได้อย่างน้อย 3-4 ครั้งนะครับ ถ้าออกที่ฟิตเนสหรือว่าออกที่สนามกีฬาไม่ได้เนี่ยก็ออกง่ายๆที่บ้านที่ห้องฮะซิทอัพกระโดดตบยกเวท ดึงสปริงอะไรก็ได้ฮะที่เราพอทำได้ ผมเชื่อว่าเวลาประมาณ 40 นาทีเนี่ย สัปดาห์ละ 3 วันเนี่ยคนส่วนใหญ่น่าจะมีครับ นอกจากคุณเป็นนักธุรกิจพันล้านหรือว่า เป็น คนจนมากๆที่ต้องทำงาน2กะอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนทั่วไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีเวลา ในการออกกำลังกายบ้างนะครับ อันนี้นอกจากจะเสริมสร้างหัวใจหลอดเลือดสุขภาพร่างกายทั่วๆไปแล้ว สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือการออกกำลังกายเนี่ยมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนครับ
โอ้
คอลลาเจน อีลาสติน ที่ทำให้ผิวหนังเราดูเด็กดู หนังเด้งดึงดูผิวใสจะสร้างมากขึ้นในคนที่ออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยผิวหนังเขาจะดีสุขภาพรวมๆเขาก็จะดีหน้าเขาก็จะเด็กด้วย เพราะการออกกำลังกายเนี่ยร่างกายเรายังหลั่งเอนโดรฟินอีกด้วย ซึ่งเป็นสารอารมณ์ดีคล้ายกับเป็นผลตรงข้ามจากการเครียดสุขภาพจิตโดยรวมดีนะฮะเพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะ ไม่แก่ครับ หลายคนไปเน้นกินคอลลาเจน กินไอ้นู่นกินไอ้นี่เสริม แต่ว่าปัจจัยที่สำคัญมากๆคือการออกกำลังกาย มันกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการทำให้หน้าเราเด็ก ก็คือการดูแลผิวหน้านะครับ การดูแลสุขภาพของผิวหนังบนใบหน้าเรา เพราะว่าหน้าของคนเนี่ยก็คือปกของหนังสือที่เป็นตัวเราตัวตนเราทั้งหมด ทีนี้ถามว่าดูแลสุขภาพผิวหน้ายังไง อันนี้ผมไม่สามารถตอบแบบครอบจักรวาลได้ เพราะว่าผิวหนังแต่ละคนเนี่ยมันมีสภาพที่ไม่เหมือนกัน ทั้งความมัน ความแห้ง ภาวะเป็น แพ้นู่นแพ้นี่ คือผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยมันมีลักษณะทางธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าสุขภาพผิวหน้าของคุณดูแลยังไงให้ดีที่สุด ก็ต้องไปพบแพทย์ผิวหนังใกล้บ้านฮะ ไปปรึกษาเลยครับว่าต้องใช้อะไรบ้าง ต้องดูแลยังไงบ้างนะฮะ ผมเนี่ยตอนเด็กๆนะฮะ ตอนที่ เรียนมัธยมอะไรเงี้ย มหาลัยอะไรเงี้ย คือพ่อบอกว่า ผู้ชายอย่าไปสำอางมาก ต้องแมนหน่อย เอาสบู่ก้อน คัดสรรอิมพีเรียล ใช้ล้างหน้าครับ ผลก็คือยังไงฮะ หน้าแบบ มันใช่ไหมเนี่ยมันผิดประเภทสุดๆเพราะฉะนั้นตอนเรียนแพทย์เนี่ยจบออกมาเนี่ยผมถึงหน้าแก่ครับไม่ใช่เพราะสบู่อย่างเดียวแต่คุณลองคิดดูทุกข้อที่ผมไล่มาเนี่ย คือพอเรียนแพทย์แล้วมันไม่ได้ทำไงฮะการนอนให้พอไม่ได้นอนแน่นอนนะฮะ การกินให้ดีเวลาจะกินเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับอย่าเครียดเรียนแพทย์นี่เครียดเครียดมากเลยฮะ อาจารย์นี่ดุมากงานเยอะสอบยากออกกำลังกายเป็นประจำ คุณเคยเห็นหมอที่ไหนเรียนแล้วมีเวลาออกกำลังกายเป็นประจำไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนที่ผมเรียนจบแพทย์ออกมา ใหม่ๆเลยเนี่ยผมถึงหน้าเหมือนคนอายุ36ไงฮะเพราะว่าหลักการทุกอย่างที่ทำให้เราดูหน้าเด็กเนี่ยไม่ได้ทำเลย แต่มันก็เป็นข่าวดีไปในตัวนะครับ ก็คือคุณผู้ชมที่หน้าแก่ไปแล้วหรือว่าหน้าแก่กว่าวัยหรือว่าหน้าแก่สมวัยไปแล้วเนี่ย แปลว่ามันสามารถ ดึงกลับมาได้ดึงกลับมาให้หน้าเด็กลงได้ในปัจจุบันเนี่ยก็มีศาสตร์ของ anti aging ใช่ไหมครับศาสตร์การชะลอวัย อันนี้ไม่เพียงแต่ชะลอไม่ให้เราแก่มากขึ้นแต่ว่าถ้าเราทำดีๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันสามารถทำให้เราหน้าเด็กลงได้ อาจจะไม่ถึงกับคุณ30แล้วคุณกลับไปหน้าเหมือน22อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณ30คุณอาจจะหน้าเหมือน26 27อะไรเงี้ยมันก็ไหวอยู่นะฮะ คุณถามว่ามันใช้เวลาในการทำให้เราหน้าเด็กในการทำให้เราย้อนกลับมาหน้าเด็กลง มันก็ใช้เวลานานฮะคุณจะมาเห็นผลในอาทิตย์2อาทิตย์นี่มันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับผมเนี่ย วินาทีที่รู้ว่าหน้า กูแก่เหลือเกิน นับจากจุดที่ผมเริ่มดูแลจริงจังเนี่ย มันก็ประมาณไม่รู้อะมันค่อยๆเห็นผลไปไม่รู้ตัวแต่ว่าประมาณ1ปี2ปีอะไรเนี่ยผมก็ค่อยๆลดลงมาจากคนอายุ36ก็เหลือ35 34 33จนทุกวันเนี้ยก็โอเคก็หน้าก็ไม่ได้แก่มาก